เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1917 ในห้องสวีทหรูของโรงแรมพลาซ่าที่แมนฮัตตันในนิวยอร์ก หญิงวัย 33 ปีคนหนึ่งล้มลงในห้องนอน และไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เด็กหญิงวัย 4 ขวบคนหนึ่งก็เปิดประตูห้องนอนเข้ามา เด็กหญิงมองไปที่แม่ของเธอที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นด้วยความตกใจ เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าภาพนั้นกลับฝังลึกลงในจิตใจของเธอ และกลายเป็นฝันร้ายไปตลอดชีวิต เธอในตอนนั้นไม่รู้ว่า หลังจากที่สูญเสียแม่ไป แม้ว่าเธอจะได้รับมรดกมหาศาล แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและไร้คนพึ่งพา โชคชะตาแสนเศร้าในชีวิตของเธอเหมือนถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ตอนนั้น สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บันทึกพิศวง เด็กหญิงคนนี้ชื่อบาบาร่า ฮัตตัน เกิดที่เขตอัปเปอร์อีสต์ไซด์ในแมนฮัตตัน นิวยอร์ก แม่ของเธอเป็นลูกสาวของนักธุรกิจที่มีอิทธิพล ในอุตสาหกรรมค้าปลีก แฟรงค์ วินฟิลด์ วูลเวิร์ธ ส่วนพ่อของเธอเป็นเจ้าของบริษัทหลักทรัพย์ E.F. Hutton ซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในสหรัฐ โดยในช่วงเวลานั้น การแต่งงานของพ่อกับแม่ของบาบาร่าไม่ได้มีความสุขนัก พ่อของเธอมักจะนอกใจแม่ จึงมีการคาดเดากันว่า การตายอย่างลึกลับของแม่เธออาจจะเป็นการจบชีวิตตัวเอง หลังจากที่แม่จากไป บาบาร่าก็ไปอยู่กับพ่อของเธอ และพ่อก็รีบหาแม่ใหม่ให้เธอ ภรรยาใหม่ของพ่อปฏิบัติกับบาบาร่าอย่างทารุณ และพ่อของเธอก็ไม่ได้ใส่ใจเธอเลย ตอนที่เธอยังเด็ก พ่อแม่ส่งเธอไปเรียนที่โรงเรียนประจำ ทุกครั้งที่โรงเรียนปิดเทอม บาบาร่าจะลากกระเป๋าเดินทางมายืนรอที่หน้าประตูโรงเรียน โดยหวังว่าจะมีใครสักคนมารับเธอกลับบ้าน แต่เธอมักจะรอเก้ออยู่คนเดียว และเธอก็ไม่รู้ว่าบ้านคืออะไร เธอต้องย้ายไปมาระหว่างที่โรงเรียนและบ้านของญาติๆ โดยเติบโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว เมื่อบาบาร่าอายุ 12 ปี คุณย่าของเธอก็เสียชีวิต และทิ้งมรดกมูลค่า 26 ล้านดอลลาร์ให้กับเธอ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับค่าเงินปัจจุบันก็จะมีมูลค่าประมาณ 380 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 12,000 ล้านบาท และถึงแม้ว่าพ่อของบาบาร่าจะไม่ใช่พ่อที่ดี แต่เขาก็มีความเชี่ยวชาญในการบริหารเงิน เมื่อบาบาร่าอายุ 18 ปี มรดกนี้ก็ได้เพิ่มมูลค่าเป็นมากกว่า 40 ล้านดอลลาร์ บาบาร่าเริ่มสังเกตเห็นตั้งแต่เด็ก เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย ก็มักจะมีผู้คนรายล้อมเธอเสมอ ซึ่งช่วยลดความเหงาได้มากทีเดียว ความคิดในการใช้เงินซื้อเพื่อนกลายเป็นความคิดที่ฝังลึกในตัวเธอ จนมันกลายเป็นนิสัย เมื่อเธอเริ่มมองหาสามีในอนาคต ความคิดนี้ก็เริ่มมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเธอเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงไม่เคยสนใจชายหนุ่มที่มีฐานะระดับเดียวกับตัวเอง เธอมีผู้ชายอยู่รอบตัวเสมอ แต่ผู้ชายที่เธอดึงดูดมักจะเป็นผู้ชายประเภทที่ชอบใช้เงินของเธอเป็นหลัก ในช่วงต้นทศวรรษที่ 30 บาบาร่าได้รู้จักกับอเล็กซิส สามีของเพื่อนสนิทที่ชื่อลูอิส ผ่านทางตัวลูอิสเอง อเล็กซิสอ้างว่าเขาเป็นเจ้าชายจากประเทศจอร์เจีย บาบาร่าดูเหมือนจะไม่สามารถต้านทานตำแหน่งเจ้าชายได้ เธอคิดว่าเจ้าชายตกอับน่าจะเป็นคู่สมรสในอุดมคติของเธอ เธอจะรับผิดชอบเรื่องเงิน ส่วนเจ้าชายก็รับผิดชอบเรื่องตำแหน่ง หรือหน้าตาทางสังคม มันเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบ อเล็กซิสเองก็รู้สึกได้ถึงความสนใจจากบาบาร่า ในตอนนั้นครอบครัวของเขาหนีออกมาจากสหภาพโซเวียต และการที่พวกเขาสามารถยืนหยัดในสังคมได้ ก็เป็นเพราะการแต่งงานทางการเมืองที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องทั้ง 6 คน พวกเขาชำนาญในการหาคู่แต่งงานที่เหมาะสมในแต่ละตระกูลมาก แต่ตอนนี้เขาก็แต่งงานแล้ว แล้วจะทำอะไรได้ ดังนั้นเขาจึงได้เชิญน้องสาวของเขารูซี่มาปรึกษา และการแสดงก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในฤดูร้อนปี 1932 ครอบครัวของอเล็กซิส ภรรยา และน้องสาวของเขารูซี่ รวมถึงบาบาร่าและเพื่อนอีก 3-5 คน ได้ไปพักผ่อนด้วยกันที่สเปน ระหว่างการพักร้อนนั้น รูซี่จงใจไล่พี่สะใภ้และเพื่อนๆของเธอออกไป เพื่อให้บาบาร่าได้อยู่กับอเล็กซิสตามลำพัง อเล็กซิสพยายามทำทุกอย่างให้บาบาร่าหลงใหล ในขณะที่ทั้งสองเริ่มมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง รูซี่พร้อมกับกลุ่มคนก็เดินทางมาถึง รวมถึงลูอิสผู้เป็นภรรยาด้วย บาบาร่ารู้สึกอับอาย และตัดสินใจออกจากรีสอร์ททันที เธอคิดว่าเรื่องนี้ควรจะจบลงอย่างน่าอึดอัด แต่ไม่กี่เดือนต่อมา อเล็กซิสกลับมาขอคุยกับเธอ เขาบอกว่า ผมเลิกกับลูอิสแล้ว คุณต้องรับผิดชอบผมตลอดไปนะ รูซี่เห็นโอกาสจึงข่มขู่บาบาร่าว่า ถ้าคุณทั้งสองไม่แต่งงานกัน ฉันจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้ ผู้หญิงที่เป็นมือที่สามแบบนี้สื่อคงจะชอบกันมาก ด้วยแรงกดดันจากทั้งสองคน บาบาร่าจึงต้องแต่งงานครั้งแรกกับอเล็กซิส และอเล็กซิสก็ได้รับสินสมรส1 ล้านดอลลาร์จากพ่อของภรรยา ซึ่งเท่ากับประมาณ 500 ล้านบาทในปัจจุบัน ทั้งสองไม่ค่อยมีความสุขหลังจากแต่งงาน อเล็กซิสเชื่ออย่างไร้เดียงสาว่า การแต่งงานกับคนรวยจะทำให้เขาไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว เขาจึงไม่ค่อยใส่ใจภรรยา เขาใช้เวลาไปกับความชอบส่วนตัว และไม่ลังเลที่จะใช้เงินของภรรยา เขายังเคยพูดต่อหน้าบาบาร่าว่าเธออ้วน จนทำให้เธอเกิดอาการเบื่ออาหาร หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันได้1 ปี บาบาร่าก็ได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองอายุครบ 22 ปีอย่างยิ่งใหญ่ สื่อหลายสิบแห่งต่างพากันไปทำข่าวที่งาน หลังจากปาร์ตี้จบลง สื่อทุกสำนักล้วนสรุปเหมือนกันว่า ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่น่าจะยืนยาว ปีต่อมา บาบาร่าทิ้งอเล็กซิสและบินไปยังรัฐเนวาดา ซึ่งเป็นรัฐที่สะดวกที่สุดสำหรับการหย่าร้างในสหรัฐอเมริกา และยื่นฟ้องหย่าที่นั่น โดยที่อเล็กซิสไม่ได้มาเข้าร่วมในกระบวนการพิจารณาคดี ซึ่งทั้งหมดใช้เวลาเพียง 20 นาที จากนั้นบาบาร่าก็ได้รับอิสรภาพ โดยในคำแถลงหย่านั้น บาบาร่ากล่าวว่า การแต่งงานของเราไม่ได้เกิดขึ้นจากความรัก มันเป็นความผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น ฉันก็ยังเป็นฝ่ายที่รับผิดชอบมากกว่า เจ้าชายท่านนี้ไม่เข้าใจความรับผิดชอบในชีวิตคู่เลย ดังนั้นฉันสามารถยืนยันได้ว่า เขาแต่งงานกับฉันเพราะเงิน บาบาร่าหย่ากับอเล็กซิสอย่างเด็ดขาด แต่ในระยะเวลาที่แต่งงานกันมาเกือบ 3 ปี เธอก็ได้ซื้อบ้านและเครื่องประดับให้อดีตสามีไปแล้ว ซึ่งถือว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว ในช่วงท้ายของการแต่งงานครั้งแรก บาบาร่าได้รู้จักกับสามีคนที่สองของเธอ เคิร์ต เคิร์ตเป็นชายชาวเดนมาร์กที่อ้างตัวว่าเป็นชนชั้นสูง เขาอายุมากกว่าบาบาร่าถึง 10 ปี ดูสง่างามและมั่นคง จนทำให้บาบาร่าที่อายุเพียง 20 กว่าปีตกหลุมรักเขาอย่างหมดหัวใจ หลังจากหย่าร้างไม่นาน บาบาร่าก็รีบเริ่มต้นชีวิตคู่กับเคิร์ต และหลังจากแต่งงาน บาบาร่าก็มีลูกชายชื่อแลนซ์ ตอนที่แลนซ์เกิดได้ไม่นาน เคิร์ตเกลี้ยกล่อมให้บาบาร่าละทิ้งสัญชาติอเมริกัน และเปลี่ยนมาเป็นสัญชาติเดนมาร์ก ซึ่งบาบาร่าก็ทำตามนั้น ทำให้สื่อมวลชนของอเมริกาในตอนนั้นตกใจมาก แล้วผู้ชายที่ทำให้เธอละทิ้งบ้านเกิดจะคู่ควรกับการฝากชีวิตไว้จริงไหม คำตอบคือไม่ เคิร์ตมีคุณสมบัติที่แย่ที่สุดที่ผู้ชายสามารถมีได้ในชีวิตแต่งงาน ซึ่งก็คือการทำร้ายร่างกายภรรยา ไม่ใช่แค่ตบหน้าเป็นครั้งคราว หรือผลักให้ล้มเวลาทะเลาะกัน แต่เป็นการทำร้ายอย่างรุนแรง ตอนที่อยู่ในเดนมาร์กนั้น บาบาร่าถูกเคิร์ตดึงผม และลากจากห้องนอนไปห้องน้ำจนต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะบาดเจ็บอย่างรุนแรง ในการแต่งงานที่เจ็บปวดนี้ บาบาร่าค่อยๆเป็นคนติดเหล้าและติดสารเสพติด อาการเบื่ออาหารของเธอก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้ บาบาร่าจึงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีก และแลนซ์ก็กลายเป็นลูกเพียงคนเดียวของเธอ แล้วเธอจะยังทนอยู่กับสามีแบบนี้อีกหรือ ต่อมาในปี 1938 บาบาร่าได้ยุติการแต่งงานครั้งนี้ที่ยืดเยื้อมานาน 3 ปีได้สำเร็จ และหลังจากนั้น เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 ปะทุขึ้น เธอก็กลับไปที่อเมริกา การแต่งงานที่เลวร้ายสองครั้งไม่ได้ทำให้บาบาร่าขยาดในความรัก ครั้งนี้เธอหันไปสนใจที่ฮอลลีวูด โดยเริ่มแรกเธอได้คบหากับผู้กำกับภาพยนตร์ฮาวเวิร์ด ฮิวส์อยู่ช่วงสั้นๆ ซึ่งตอนนั้นเขายังเป็นคู่หมั้นของดาราสาวผู้โด่งดัง อย่างแคทเธอรีน เฮปเบิร์น จากนั้นบาบาร่าก็ได้รู้จักกับนักแสดงชายชื่อดังแห่งฮอลลีวูดในตอนนั้น แครี แกรนท์ผ่านทางฮิวส์และทั้งสองก็ตกหลุมรักกัน บาบาร่าและแกรนท์กลายเป็นข่าวฮือฮาในตอนนั้น หากเปรียบเทียบกับปัจจุบัน ก็คงคล้ายกับพาริส ฮิลตันคบหากับลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ เมื่อสื่อจับตามองเรื่องนี้ สื่อก็ล้อเลียนแกรนท์ว่าอยากเป็นผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกิน แต่แกรนท์ผู้เป็นสุภาพบุรุษกลับไม่สนใจเสียงเย้ยหยันจากสื่อ และยื่นคำขอแต่งงานกับบาบาร่าอย่างจริงใจ หลังจากแต่งงาน แกรนท์ไม่อยากเป็นผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกิน เขาตั้งใจทำงานในฮอลลีวูด แต่กลับทำให้บาบาร่าไม่พอใจ เธอคิดว่าดูเหมือนเธอขัดสนเงินขนาดที่ต้องให้เขาทำงานหาเงินเลี้ยงหรือ ซึ่งเรื่องนี้ได้ทำลายความภาคภูมิใจของแกรนท์ไม่น้อย และแกรนท์เองก็ไม่ชอบเพื่อนๆของบาบาร่าที่เป็นมหาเศรษฐี พวกเขามักจะนั่งรวมตัวกันดื่มเหล้า สูบบุหรี่ และช้อปปิ้ง โดยไม่ทำอย่างอื่นเลย แกรนท์พยายามดึงบาบาร่าออกจากวงจรชีวิตที่เป็นแบบนั้น อยากให้เธอเลิกนิสัยที่ไม่ดี และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แถมเขายังรักลูกชายของบาบาร่าด้วยความจริงใจด้วย แต่ชีวิตกลับไม่เป็นไปตามที่แกรนท์คาดหวัง ความเอาแต่ใจของบาบาร่าทำให้แกรนท์เจ็บปวด เธอแอบเป็นชู้กับเพื่อนสนิทของเธอ ซึ่งเป็นนักออกแบบในวงการแฟชั่น ชื่อคาซินี คาซินีมีภรรยาอยู่แล้ว และบาบาร่าก็เสนอเงิน1 ล้านดอลลาร์เพื่อให้ภรรยาของคาซินีหย่ากับเขา แต่เธอถูกปฏิเสธ ตั้งแต่วินาทีที่เธอหลงผิดไปแล้ว เธอก็ไม่คิดจะหันหลังกลับ เธอได้ยื่นคำร้องขอหย่ากับแกรนท์และทั้งสองก็แยกทางกันอย่างสงบ แกรนท์ผู้เป็นชายในฮอลลีวูดที่หน้าตาหล่อเหลามากคนหนึ่ง เป็นสามีคนเดียวของบาบาร่าที่ไม่เคยเอาเงินของเธอไป ในขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลงแล้ว บาบาร่าได้กลับมาที่ยุโรป และที่นั่น เธอก็ได้พบกับเจ้าชายคนที่ 3 ในชีวิตของเธอ อีกอร์ ทูเบสคอย อีกอร์เป็นสมาชิกของตระกูลราชวงศ์ในรัสเซียที่เคยมีชื่อเสียง แต่ตอนนี้เหลือแค่ชื่อเจ้าชายเท่านั้น ซึ่งเกือบจะไม่มีอะไรเหลือเลย อีกอร์พบกับบาบาร่าในขณะที่เขายังเป็นนักแข่งรถ โดยเขาเคยเป็นตัวแทนทีมเฟอร์รารี่ในการแข่งขันด้วย การเป็นนักกีฬาอาชีพมานานทำให้อีกอร์รักษารูปร่างที่สมบูรณ์แบบ และยังมีมารยาทดี รวมถึงมีบุคลิกที่สุภาพด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้บาบาร่าซึ่งอายุเท่ากันหลงใหลในตัวเขาอย่างรวดเร็ว และทั้งสองก็แต่งงานกันในที่สุด แต่ความร้อนแรงของบาบาร่ามักมาเร็วไปเร็ว ก่อนที่อีกอร์จะทันได้ตอบสนอง บาบาร่าก็เริ่มเย็นชากับเขาแล้ว อีกอร์เคยซื้อสุนัขตัวหนึ่งให้กับบาบาร่า ตอนแรกบาบาร่าก็ชอบมาก และพาไปไหนมาไหนด้วยตลอด แม้แต่ไปห้องน้ำก็ยังพาไปด้วย แต่ผ่านไป 2 สัปดาห์ เธอก็นำสุนัขไปคืนอีกอร์และบอกว่า คุณจัดการเองเถอะ อีกอร์รู้ดีว่าชะตาชีวิตของเขาคงไม่ดีไปกว่าสุนัขตัวนี้หรอก แล้วก็เช่นเดียวกับกรณีของแกรนท์ บาบาร่าไม่อยากให้อีกอร์ทำงาน อีกอร์เองก็เชื่อฟัง และใช้เวลาจัดการบ้านใหม่ที่บาบาร่าซื้อให้เขา เขาตกแต่งบ้านใหม่ โดยหวังว่าจะทำให้บาบาร่าแปลกใจ แต่บาบาร่าไม่แม้แต่จะสนใจไปดูบ้านใหม่ของอีกอร์เลย สุดท้ายอีกอร์ก็ทนไม่ไหว และเป็นฝ่ายยื่นขอหย่าก่อน บาบาร่าอายุเกือบ 40 ปีแล้วตอนที่เธอหย่า เธอเริ่มสูญเสียความงามที่เคยภูมิใจไปตามกาลเวลา สารเสพติดและแอลกอฮอล์ฉุดเธอลงสู่ความหายนะ เธอเหมือนกระดูกที่ไร้เนื้อหนัง ข้างในว่างเปล่า ไม่มีแววตาที่สดใส สองสิ่งที่เหลืออยู่ในชีวิตคือการซื้อเครื่องประดับ และหาผู้ชายคนใหม่ หรืออีกความเป็นไปได้ คือเธออาจจะกลายเป็นเหยื่อของใครบางคน ชาวโดมินิกัน ชื่อปอร์ฟิริโอ รูบิโรซา เขาเป็นผู้ชายที่โด่งดังที่สุดในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ 20 ในฐานะเจ้าชายผู้พึ่งพาผู้หญิง เขาคือขุนนางที่พึ่งพาผู้หญิงเพื่อความก้าวหน้า และสะสมความร่ำรวย รูบิโรซามีประวัติความรักที่ไม่ธรรมดา สามารถพูดได้ว่าไม่แพ้บาบาร่าเลย ภรรยาคนแรกของเขาคือลูกสาวของผู้นำเผด็จการโดมินิกัน ตรูฮิโย และด้วยการแต่งงานครั้งนี้ เขาได้ก้าวจากชนชั้นกลางไปเป็นนักการทูต การแต่งงานครั้งที่สองของเขาคือการแต่งงานกับนักแสดงหญิงที่โด่งดังที่สุดของฝรั่งเศสคนหนึ่ง ชื่อแดเนียล ด้วยความสัมพันธ์นี้ รูบิโรซาได้มีชื่อเสียงในวงสังคมปารีสเป็นอย่างมาก และการแต่งงานครั้งที่สามของเขาก็น่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อเขาแต่งงานกับดอริส ดุก เพื่อนสนิทของบาบาร่าที่เติบโตมาด้วยกัน และเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดของอเมริกา ดอริสและบาบาร่ารักษาความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดกันมานานหลายสิบปี เมื่อดอริสและรูบิโรซาหย่ากัน บาบาร่าก็แทรกตัวเข้าไป และดอริสก็บอกว่า เธอแค่ริษยาทุกสิ่งที่ฉันมี และพยายามหาทางเอามันไป บาบาร่าและรูบิโรซาแต่งงานกันเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 1953 และยังไม่ถึง 2 เดือนต่อมา คือวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 1954 ทั้งคู่ก็หย่าร้างกัน การแต่งงานครั้งนี้คงอยู่แค่ 50 กว่าวัน อาจจะเรียกได้ว่า การแต่งงานเป็นเรื่องเล่นๆสำหรับพวกเขาจริงๆ ในวันที่บาบาร่าแต่งงาน เธอสวมชุดสีดำ และไม่กี่วันหลังจากที่แต่งงาน รูบี้โรซาก็ถูกสื่อจับภาพขณะที่เขาอยู่กับดาราสาว ชื่อซาซากาโบ ด้วยท่าทางสนิทสนม ถึงแม้การแต่งงานนี้จะสั้นมาก แต่รูบี้โรซาก็ยังได้รับสิ่งตอบแทนจากบาบาร่า ไม่ว่าจะเป็นสวนพืชในโดมินิกัน เครื่องบินทิ้งระเบิด ม้าอีกหลายตัว และเงิน 2.5 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,240 ล้านบาทในปัจจุบัน เรียกได้ว่าเขาไม่เสียชื่อเจ้าชายผู้พึ่งพาผู้หญิงเลยจริงๆ เมื่อเล่ามาถึงตอนนี้ บาบาร่าได้แต่งงานมาทั้งหมด 5 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็ไม่เกิน 4 ปี และทุกคนล้วนเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ แต่เธอก็ยังไม่หยุดตามหาคู่ชีวิตคนใหม่ คู่ชีวิตคนต่อมา คือผู้ชายที่เธอยอมรับว่าเป็นรักแท้ในชีวิตของเธอ เพียงแต่ความรักครั้งนี้มีอะไรบางอย่างขาดไป เพราะสามีคนที่ 6 ของเธอ ชื่อกอตฟรีด ฟอนครัม เขาเป็นเกย์ ครัมเป็นนักเทนนิสชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียง เขาเคยชนะการแข่งขันเฟรนช์โอเพนถึง 2 ครั้ง และในปี 1938 ครัมถูกรัฐบาลเยอรมันในขณะนั้นจับกุมและถูกจำคุก เพราะรสนิยมทางเพศของเขา บาบาร่ารู้จักเขามานานถึง 18 ปี และเธอก็ไม่ได้เป็นภรรยาที่ถูกหลอกเช่นกัน บาบาร่าคิดว่าเธออาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ ขณะที่ครัมเชื่อว่าเขาสามารถช่วยบาบาร่าให้หลุดพ้นจากสารเสพติดและแอลกอฮอล์ได้ ด้วยแนวคิดแบบ win-win นี้ ทั้งสองคนจึงแต่งงานกัน แต่ผลสุดท้ายก็ได้พิสูจน์ว่า การแต่งงานครั้งนี้เป็นความผิดพลาดอย่างสิ้นเชิง การแต่งงานนี้เหมือนจะยืดเยื้อไป 4 ปี แต่จริงๆ แล้วใช้เวลาเพียงปีเดียว ทั้งคู่ก็แยกทางกัน โดยในช่วงเวลานั้น ครัมคบกับชายมากหน้าหลายตา ส่วนบาบาร่าก็ตอบโต้โดยการนอกใจ บางทีความอาภัพของบาบาร่าอาจจะมาจากความขัดแย้งในตัวเธอเอง เธอปรารถนาบ้านที่อบอุ่น แต่สิ่งที่เธอสามารถมอบให้ได้ ก็มีเพียงเงินที่เย็นเฉียบเท่านั้น เธอเป็นคนที่ใจดีมาก คนที่รู้จักหรือแม้แต่คนที่ไม่รู้จัก ต่างก็ได้รับการช่วยเหลือจากเธอ เมื่อคนรับใช้และคนขับรถของเธอแต่งงาน เธอก็จะจัดงานแต่งงานหรูหราให้กับพวกเขา เมื่อเธอได้ยินข่าวว่าพระราชวังแวร์ซายกำลังซ่อมแซม เธอก็ได้บริจาคของที่เธอมีเกี่ยวกับมารีอองโตเนต ส่วนสร้อยคอหยกที่มีมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสร้อยคอหยกที่แพงที่สุดในโลก ก็ได้ถูกมอบให้กับเพื่อนสนิทของเธอ โดยในช่วงบั้นปลายชีวิต เธอได้บริจาคบ้านหรูในนิวยอร์กให้กับรัฐบาล ซึ่งบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นสถานกงสุลของอังกฤษในเวลาต่อมา แต่เพื่อนแท้ที่บาบาร่าได้พบในชีวิตกลับมีไม่มาก เพราะอารมณ์ที่แปรปรวน และทัศนคติที่ดูเหมือนจะดูแคลนผู้อื่นทำให้ยากที่จะเข้าใกล้เธอจริง ๆ ได้ ด้วยคุณภาพชีวิตที่สูง และเรื่องราวความรักที่ผ่านมามากมายทำให้ไม่สามารถพูดได้ว่าเธอมีชีวิตที่น่าสงสาร แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน คือเธอเป็นคนที่อาภัพจริง ๆ ต่อไปเราจะพูดถึงการแต่งงานครั้งสุดท้ายของบาบาร่าในวัยกว่า 50 ปี เธอได้เลือกชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเรมอนโดน เขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งชื่อเสียงหรือเงินทอง เขาเป็นแค่จิตรกรที่ไม่มีใครรู้จัก โดยในช่วงเวลานั้น เพราะการใช้สารเสพติดมานานของบาบาร่า จิตใจของเธอจึงเริ่มไม่มั่นคง แต่เธอก็ยังยอมรับคำขอแต่งงานของเรมอน ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังซื้อตำแหน่งเจ้าชายในกัมพูชาให้เรมอน โดยใช้เงินไป 250,000 ดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับค่าเงินในปัจจุบันประมาณ 120 ล้านบาท เธอมอบเงินก้อนนี้ให้สมาชิกในราชวงศ์กัมพูชา เพื่อทำให้เรมอนเข้าไปเป็นบุตรบุญธรรมของพวกเขา 2 ปีหลังจากนั้น การแต่งงานนี้ก็จบลง โดยมีข่าวลือว่าเรมอนได้รับเงินค่าชดเชยในการหย่าครั้งนี้ 3 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 149 ล้านบาทในค่าเงินปัจจุบัน บาบาร่าใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในช่วง 13 ปีสุดท้ายของชีวิต แน่นอนว่าเธอยังคงมีคนรับใช้ และยามรักษาความปลอดภัยอยู่รอบตัว แต่เพื่อนของเธอกำลังค่อยๆหายไป ความมั่งคั่งของเธอก็ถูกใช้จ่ายจนหมดเกลี้ยง สุขภาพของเธอที่ถูกทำลายจากสารเสพติดก็แย่ลงทุกที และแม้แต่ครอบครัวของเธอก็เริ่มจากไปทีละคน ลูกชายคนเดียวของเธอ แรนซ์ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบิน ในปี 1972 การจากไปของลูกชายเป็นความสูญเสียที่ทำลายจิตใจของเธอจนแตกสลาย พ่อแม่ ปู่ย่า สามี 7 คน และลูกชายคนสำคัญต่างไม่อยู่ข้างๆเธอแล้ว และมรดกมหาศาลที่เธอได้รับก็ค่อยๆถูกใช้จนหมด ในชีวิต 66 ปีของเธอ เงินที่เธอมีนั้นแทบไม่เหลือแล้ว และเมื่อเธอจากไปในปี 1979 ก็มีคนเพียง 16 คนมาร่วมงานศพของเธอ ดูเหมือนเรื่องราวของเธอจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เงินไม่ได้ซื้อความสุขทุกอย่างได้เสมอไป ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ร่วมพูดคุยกับเราได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ